น้องเอ้ย ชาวยูทูบทั้งหลาย โอ้ย ผู้ใดกกตาล ทางกกตาล คนอยู่กับถิ่นสิฮู้อยู่ดอก กกตาลอยู่ไส อยู่จังหวัดอำเภอใดนี่ กกตาล พี่น้องเอ้ย ดอน สันดอน ดอนกลางแม่น้ำโขง ดอกไม้เป็นเพี้ย มันเห็นมันแดดโพด ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว แดดหลายจนยอดไม้เหี่ยวตาย ฝนกำลังมาพุ่น เอ้ย มืดทิบมาแล้ว ฝนมาแล้ว แม่น้ำโขงก็แห้ง นี่แหละสันดอน ดอนกลางน้ำ มันฝั่งลาว พี่น้องเอ้ย ทางพุ้นฝั่งลาว ทางพุ้น โอ้ย ฝนสิตกแล้วบาดนี้ ฟ้าฮ้องเลย ฝนสิมาแล้ว มืดทิบมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าก็เริ่มสิฮ้องแล้ว